สวัสดีค่ะพบกับกิ๊กเช่นเคยค่ะ กับช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ให้ประกันเป็นเรื่องง่ายๆ ที่ทุกคนเข้าใจได้นะคะกิ๊กนะคะเป็นเจ้าของช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ช่องนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ยังไม่เคยติดตามรับชมมาก่อนเลย แล้วก็รับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกกิ๊กฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ เกี่ยวข้องกับการทำประกันค่ะกิ๊กนะคะ แนะนำตัวก่อนค่ะนางสาวภาริตานุ้ยแดงค่ะ เป็นตัวแทนของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ เพราะฉะนั้นคลิปในช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ทุกคลิปนะคะ จะเป็นการสรุปแบบประกันต่างๆนะคะ ของทางเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ ในช่วงต้นคลิปนี้นะคะกิ๊กขอขึ้นเลขที่ใบอนุญาตตัวแทนให้ด้านข้างนี้นะคะ และช่องทางการติดต่อค่ะ สามารถแอดไลน์ประกันขีดกลางลาเวนเดอร์หรือว่าสแกน QR code ด้านข้างนี้นะคะ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ของกิ๊กด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ โทรศัพท์มาสอบถามหรือว่าทักไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ หากคุณชมคลิปแล้วเกิดข้อสงสัยในประเด็นใด ๆ ก็ตามค่ะ และในคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปสรุปเกี่ยวข้องกับการทำประกันเพื่อเน้นสร้างมรดกส่งต่อให้คนข้างหลังนะคะ สร้างมรดกให้ลูกให้หลานของเรานะคะ หลาย ๆ ท่านก็เริ่มรู้เรียนรู้เกี่ยวข้องกับการทำประกันชีวิตมาบ้างแล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะกิ๊กจะสรุปการทำทุนประกันตั้งแต่ 10 ล้านบาทขึ้นไปนะคะสำหรับใครที่เน้นการวางแผนภาษีมรดกนะคะ หรือว่าการส่งต่อความมั่นคงมั่งคั่งไปให้กับลูกหลานเราสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะที่กิ๊กได้รับการเรียกร้องมานะคะ หลายๆท่านนะคะสนใจในการทำประกันเพื่อวางแผนมรดกนะคะ ส่งต่อมรดก ส่งต่อความมั่งคั่ง สร้างหลักประกันเงินก้อนใหญ่ด้วยเบี้ยประกันเงินก้อนเล็กๆ ส่งต่อให้คนข้างหลังนะคะ คุ้มครองชีวิตในวันที่เราจากไปนะคะ ไม่ว่าธุรกิจเราที่อยู่ข้างหลังนะคะ หรือลูกหลานเราที่อยู่ข้างหลังนะคะ ก็จะได้รับความมั่นคงมั่งคั่งเหมือนตอนเรายังมีชีวิตอยู่นั่นเองค่ะ นั่นก็คือการสร้างทุนประกันหลัก 10 ล้านขึ้นไปในคลิปนี้ค่ะทำไมกิ๊กถึงเน้นการสร้างหลักประกัน หรือว่าการสร้างทุนชีวิตตั้งแต่ 10 ล้านขึ้นไปนะคะ เพราะว่าจะมี Product ของประกันชีวิตนะคะ เรียกว่าตัว Legacy นะคะ ซึ่งสามารถสร้างทุนประกันนะคะ เริ่มต้นก็คือ 10 ล้านบาทนะคะ เพราะฉะนั้นคุณสามารถสร้างทุนประกันตั้งแต่ 10 ล้านบาทขึ้นไปนะคะ ด้วยการทำประกันชีวิตนะคะ ในรูปแบบที่เรียกว่า Legacy นะคะที่เคยทำคลิป Legacy ของเมืองไทยประกันชีวิตไว้นะคะ เดี๋ยวกิ๊กขึ้นให้ด้านข้างนะคะ แล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างด้วย Legacy ของทางเมืองไทยประกันชีวิตนะคะ จะช่วยคุณส่งมอบมรดกนะคะ แล้วก็บริหารนะคะ ภาษีมรดก หรือว่าภาษีการรับให้ได้ด้วยนะคะกิ๊กจะมีคลิปรวบรวมไว้นะคะ Legacy ของทางเมืองไทยประกันชีวิตจะมี 2 แบบ นั่นก็คือแบบ Legacy 99/10 นะคะ ก็คือชำระเบี้ยประกัน 10 ปี และ Legacy 99/5 ก็คือชำระเบี้ยประกัน 5 ปีนะคะ คุ้มครองตลอดอายุสัญญาจนถึงอายุ 99 ปี คุ้มครองตั้งแต่ปีแรกที่คุณทำประกันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวกิ๊กขึ้นให้ด้านข้างนี้ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ จะทำ Legacy ซึ่งชำระเบี้ยประกันก็ถือว่าสั้นนะคะ มีชำระเบี้ยประกัน 5 ปีกับ 10 ปีนะคะ ด้วยทุนประกันชีวิตเริ่มต้นก็คือ 10 ล้านบาทค่ะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ทุนประกันเริ่มต้น 10 ล้านบาทเหมือนกัน แต่สำหรับคนที่อยากจะทยอยชำระเบี้ยนะคะ ไม่ได้ชำระเบี้ยเพียงแค่ 5 ปี หรือเพียงแค่ 10 ปีนะคะ แบบนี้เป็นแบบใหม่ล่าสุดของทางเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ นั่นก็คือตัวคุ้มครองตลอดชีพ 99/99 ตัวพรีเมียร์นะคะ ตัวนี้หมายความว่าให้คุณชำระเบี้ยประกันนะคะ ไปจนถึงอายุ 99 ปี และให้ความคุ้มครองไปจนถึงอายุ 99 ปีความคุ้มครองชีวิตเป็นยังไงนะคะ ความคุ้มครองชีวิตเริ่มคุ้มครองตั้งแต่ปีแรกที่คุณชำระเบี้ยประกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะคุ้มครองเท่ากับทุนประกัน หรือว่า 101% ของเบี้ยประกันที่คุณชำระมาแล้ว หรือว่ามูลค่าเวนคืนณปีนั้นๆนะคะและถ้าให้กิ๊กสรุปย่อๆนะคะ ว่าตัวคุ้มครองตลอดชีพ 99/99 นะคะ ที่ให้ทุนประกัน 10 ล้านบาทขึ้นไป มีประโยชน์ยังไงอีกบ้างนะคะ 1 เลยค่ะ คุณสามารถสร้างหลักประกันก้อนใหญ่นะคะ ด้วยเงินก้อนเล็กนะคะ ข้อต่อมาก็คือคุณสามารถคุ้มครองชีวิตได้สูงตั้งแต่วันที่กรมธรรม์มีผลอนุมัตินะคะ เช่นเราลองคำนวณเดี๋ยวกิ๊กมีตัวอย่างให้ท้ายคลิปนะคะ ว่าถ้าคุณเก็บเงินสักปีละ 100,000 200,000 นะคะ ต้องใช้เวลาเก็บประมาณกี่ปีสำหรับการฝากเงินในธนาคารนะคะ กว่าจะมีเงิน 10 ล้านไว้วางแผนมรดกหรือส่งต่อมรดกให้กับลูกหลาน แต่ในขณะที่คุณทำแบบประกันแบบคุ้มครองตลอดชีพตัว 99 ตัวพรีเมียร์ตัวนี้นะคะ คุณสามารถสร้างทุนประกัน 10 ล้านได้ตั้งแต่วันแรกนะคะ ที่คุณชำระเบี้ยประกันก้อนแรกเลยนะคะ ไม่ว่าจะทำชำระเบี้ยประกันประมาณแสนถึง 200,000 บาทตามทุนประกันที่คุณต้องการค่ะ และต่อมาค่ะ ผลประโยชน์ด้านภาษีนะคะ เงินครบสัญญาถ้าคุณอายุถึง 99 ปีได้รับเงินคืนครบกำหนดสัญญาตัวนี้ไม่ต้องเสียภาษีและแน่นอนค่ะว่าหากเกิดการจากไปก่อนนะคะ ผลประโยชน์ที่ส่งต่อให้ทายาทหรือผู้รับผลประโยชน์นะคะ ก็ไม่ต้องเสียภาษีนะคะ ตัวนี้จะแตกต่างกับมรดกที่คุณสร้างไว้นะคะ ตัวนี้หลายๆคนนะคะ คงเคยทราบและกิ๊กเคยสรุปเรื่องภาษีมรดกไว้ในคลิป Legacy แล้วด้วยนะคะ ในกรณีที่ผู้เอาประกันหรือเจ้าของมรดกนะคะ มีมรดกนะคะ มีสินทรัพย์ในครอบครองนะคะ ตั้งแต่ 100 ล้านบาทขึ้นไปนะคะ 100 ล้านบาทแรกนะคะ ก็จะไม่เสียภาษี แต่ส่วนที่เกิน 100 ล้านบาทนะคะ ทายาทนะคะ ต้องเสียภาษีนะคะ และต่อมาเงินก้อนนี้ที่คุณทำแบบความคุ้มครองตลอดชีพ 99/99 เนี่ยที่ชำระเบี้ยประกัน 99 ปีนะคะ สามารถลดหย่อนภาษีได้สูงสุดก็คือ 100,000 บาท ลดหย่อนภาษีได้ในทุกๆปีค่ะ และที่มีความยืดหยุ่นสูงมากกว่าตัว Legacy 99/5 กับ Legacy 99/10 นั่นก็คือคุณสามารถซื้อประกันสุขภาพใส่พ่วงเข้าไปกับประกันเล่มนี้ได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นหมายความว่าคุณสามารถทำประกันตัวคุ้มครองตลอดชีพ 99/99 ตัวพรีเมียร์ตัวนี้นะคะ และ add เพิ่มเป็นความคุ้มครองสุขภาพเข้าไปในเล่มเดียวกันได้ เนื่องจากแผนประกันสุขภาพตัว Super Health ของทางเมืองไทยประกันชีวิตเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น Elite Health Plus หรือว่า D Health Plus นะคะ ให้ความคุ้มครองไปจนถึงอายุ 99 แน่นอนค่ะว่าแผนคุ้มครองตลอดชีพ 99/99 ก็ตอบโจทย์เป็นอย่างยิ่งค่ะที่ไว้สำหรับทำคู่กับตัวความคุ้มครองสุขภาพด้วยเช่นเดียวกันค่ะ สุดท้ายนะคะ สมัครทำได้ตั้งแต่อายุ 30 วันจนถึงอายุ 75 ปีทำไมอาจจะมีข้อสงสัยนะคะว่าทำไมทำได้ถึงอายุ 30 วัน เพราะสำหรับบางครอบครัวค่ะ มีการบริหารวางแผนเรื่องภาษีเรื่องมรดกกันอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะอายุ 30 วันนะคะ ก็สามารถเริ่มทำแผนคุ้มครองตลอดชีพ 99/99 นี้ได้เลยนะคะ และแน่นอนค่ะว่ายิ่งอายุน้อยเบี้ยประกันก็ยิ่งถูกลงค่ะ คุณสามารถสร้างมรดก 10 ล้านจากเงินปีละไม่ถึง 200,000 เช่นอายุ 30 ปีใช้เงินเพียงปีละ 134,900 บาท อายุ 40 ปีใช้เงินเพียง 157,700 บาท และอายุ 50 ปีใช้เงินเพียง 189,900 บาท ก็พูดได้เลยค่ะว่าจ่ายเบี้ยเพียงหลักแสนนะคะ แต่ได้รับความคุ้มครองหลัก 10 ล้านบาทตั้งแต่วันแรกที่กรมธรรม์อนุมัติเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ กิ๊กยกตัวอย่างการวางแผนมรดกนะคะ เพื่อคนที่คุณรักเพื่อลูกหลานเพื่อคนข้างหลังคุณนะคะ หากคุณเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นคุณผู้ชายท่านหนึ่งค่ะ อายุ 40 ปีนะคะ ต้องการวางแผนมรดกนะคะ ท่านนี้ต้องการสร้างวางแผนมรดกไว้มูลค่าทุนประกันที่ 10 ล้านบาทค่ะ เป็นทุนประกันเริ่มต้นของตัวนี้เลยนะคะ ถ้าต้องการสร้างมูลค่า 10 ล้านบาทนะคะ ให้กับครอบครัวนะคะ คุณจะเลือกแบบไหนนะคะ แบบแรกนะคะ ก็คือวางแผนมรดกนะคะ ด้วยการฝากเงินแบบออมทรัพย์นะคะ โดยฝากเงินแบบออมทรัพย์ปีละ 157,700 บาท ตามตัวอย่างด้านข้างนี้นะคะ กิ๊กสมมุติอัตราดอกเบี้ยเงินฝากอยู่ที่ 1% ต่อปีนะคะ คุณก็จะสามารถสร้างมรดก 10 ล้านบาทเนี่ยค่ะ โดยใช้เวลาก็ประมาณ 49 ปีนะคะ ก็คือจะครบ 10 ล้านก็ตอนอายุ 88 ปีนั่นเองค่ะ แล้ววิธีที่ 2 นะคะ ถ้าคุณวางแผนสร้างมรดกด้วยการทำประกันแบบคุ้มครองตลอดชีพ 99/99 พรีเมียร์แผนนี้นะคะ วางแผนมรดกสร้าง 10 ล้านบาททุนประกันนะคะ 10 ล้านบาทนะคะ ด้วยการจ่ายเบี้ยประกันปีละ 157,700 บาทนะคะ เป็นคุณผู้ชายอายุ 40 ปี ยกตัวอย่างเคสเดียวกับเมื่อสักครู่ที่นำเงินไปฝากธนาคารนะคะ ปีละ 157,700 บาท แต่ในวิธีที่ 2 นี้ก็คือให้นำตัวนี้มาชำระเบี้ยประกัน แน่นอนค่ะว่าตั้งแต่วันแรกที่คุณทำประกันนะคะกรมธรรม์เริ่มมีผลความคุ้มครองแล้วนะคะ ทุนประกันของคุณก็เริ่มมีความคุ้มครองตั้งแต่ 10 ล้านบาทในตั้งแต่ปีแรกที่คุณทำประกันเลยค่ะ และอย่างที่กิ๊กบอกไปแล้วนะคะ ว่าใครทำแผนนี้ได้บ้างนะคะ กับแผนคุ้มครองตลอดชีพ 99/99 พรีเมียร์ตัวใหม่ล่าสุดจากเมืองไทยประกันชีวิตนะคะเพิ่งออกมาในเดือนตุลาคม 66 นี้เองค่ะ ใครนะคะสนใจนะคะ ก็สามารถ add ไลน์นะคะ สแกน QR code มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับกิ๊กได้เลยค่ะ หรือว่าโทรนัดหมายให้กิ๊กไปพบนะคะ ชี้แจงผลประโยชน์นะคะ แล้วก็คำนวณเบี้ยประกันให้ทราบค่ะ และต่อมาค่ะ ถ้าถามว่าความคุ้มครองตลอดชีพ 99/99 นี้แบ่งชำระเบี้ยประกันได้ไหม แบ่งชำระเบี้ยประกันได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรายเดือน ราย 3 เดือน ราย 6 เดือน หรือว่ารายปีที่เราชำระกันเป็นปกติ และที่สำคัญชำระด้วยบัตรเครดิตได้นะคะเงื่อนไขเพิ่มเติมที่จะแตกต่างกับแบบประกันแบบอื่นนะคะ ก็จะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมเหมือนแบบ Legacy นะคะ ก็คือผู้เอาประกันหรือคนทำประกันนะคะ ต้องมี AUM หรือสินทรัพย์รวมนะคะ ไม่ต่ำกว่า 10 ล้านบาทนะคะ ตัวสินทรัพย์รวมได้แก่อะไรบ้าง ก็เช่น อสังหาริมทรัพย์นะคะ บ้านที่ดินนะคะ รถยนต์เงินฝากสินทรัพย์ต่างๆนะคะ ของผู้เอาประกันถ้ามีสินทรัพย์ตั้งแต่ 10 ล้านบาทขึ้นไป คุณสามารถทำ product ผลิตภัณฑ์นะคะ ประกันชีวิตในรูปแบบ Legacy ของทางเมืองไทยประกันชีวิตได้ และสำหรับแผนในวันนี้ค่ะ คุ้มครองตลอดชีพ 99/99 ค่ะ ทยอยชำระเบี้ยประกันไปเรื่อยๆค่ะ และว่าแน่นอนค่ะว่าคุ้มครองให้จนถึงอายุ 99 ปีค่ะกิ๊กเพิ่มเติมให้นิดนึงค่ะ เมื่อสักครู่กิ๊กบอกไปแล้วว่าทุนประกันของแผนคุ้มครองตลอดชีพ 99/99 พรีเมียร์แผนนี้นะคะ ทุนประกันนะคะ เริ่มต้นก็คือ 10 ล้านบาท และเรามาดูค่ะว่าสามารถทำทุนประกันได้สูงสุดที่เท่าไหร่นะคะ ดูตามอายุนะคะ ถ้าอยู่ในช่วงระหว่างอายุ 30 วันถึง 15 ปีนะคะ สามารถทำทุนประกันได้สูงสุดคือ 250 ล้านบาทค่ะถ้าหากอยู่ในช่วงอายุตั้งแต่ 16 ปีขึ้นไป สามารถทำทุนประกันตัวนี้นะคะ สูงสุดได้ที่ทุนประกัน 500 ล้านบาทค่ะ แน่นอนค่ะสำหรับหลายๆคนนะคะเขาคงจะสงสัยว่าแล้วเกณฑ์การตรวจสุขภาพล่ะเป็นยังไง เนื่องจากเป็นแบบประกันที่ทุนประกันชีวิตค่อนข้างสูง ต้องมีเกี่ยวข้องกับการตรวจสุขภาพเข้ามานะคะ ตัวนี้นะคะกิ๊กยกตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวกิ๊กขึ้นคำอธิบายให้ด้านข้างด้วย ถ้าอยู่ในช่วงระหว่างอายุ 51 ปี จนถึงอายุ 55 ปีนะคะ จะต้องตรวจสุขภาพนะคะ ตั้งแต่เมื่อคุณทำทุนประกัน 50 ล้านบาทขึ้นไปนะคะ และถ้าอายุตั้งแต่ 16 ปี จนถึงอายุ 50 ปีนะคะ ก็จะต้องตรวจสุขภาพนะคะ เมื่อคุณทำทุนประกัน 60 ล้านบาทขึ้นไป และกรณีทั่วๆไปเลยนะคะ ทางเมืองไทยประกันชีวิตเรามีบริการพิเศษ ถ้าทุนประกันคุณไม่เกิน 50 ล้านบาท เราสามารถจัดส่ง Mobile Check Up นะคะ ส่งรถไปตรวจสุขภาพให้คุณถึงที่บ้านเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งบริการค่ะ เรียกว่า Mobile Check Up นะคะ เมื่อทุนประกันไม่เกิน 50 ล้านบาทนะคะ ไม่ต้องไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลค่ะ เรานะคะทางเมืองไทยประกันชีวิตจะส่งรถ mobile ไปตรวจสุขภาพให้คุณถึงที่บ้านเลยค่ะ และในวันนี้นะคะ คลิปในวันนี้คุ้มครองตลอดชีพ 99/99 พรีเมียร์นะคะกิ๊กขอทำเป็นสรุปเบี้ยประกันให้นะคะ ช่วงอายุที่กิ๊กสรุปให้นะคะ มีตั้งแต่เด็กจนไปถึงอายุมากขึ้นนะคะ คือตั้งแต่อายุ 1 ปี 35 ปี 45 ปี 55 ปี 65 ปี และช่วงอายุสุดท้ายที่สามารถทำได้นั่นก็คือ 75 ปีนะคะ กิ๊กจะสรุปให้ทั้งเพศหญิงและเพศชายค่ะ แบ่งเป็นตัวอย่างทุนประกันที่ 10 ล้านบาท 20 ล้านบาท 50 ล้านบาท และทุนประกัน 100 ล้านบาทนะคะ ถ้าท่านใดพิจารณาแล้วนะคะ จากตัวอย่างทุนประกันไม่ว่าจะเป็น 10 ล้าน 20 ล้าน 50 ล้าน หรือ 100 ล้านบาทแล้วแล้วดูเบี้ยประกันว่าสามารถเข้าถึงได้นะคะ โอเคกับแผนนี้นะคะ และมีความต้องการจะเพิ่มทุนประกันสูงขึ้นอีกนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมอีกได้เลยค่ะเดี๋ยวกิ๊กจะคำนวณเบี้ยประกันนะคะ แจ้งให้ทราบส่งตารางผลประโยชน์นะคะรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆนะคะ แจ้งให้ทราบสำหรับทุนประกันที่ มากกว่า 100 ล้านบาทขึ้นไปย้ำกันอีกครั้งนะคะ ว่าถ้าอายุยังไม่เกิน 15 ปีทำทุนประกันได้สูงสุดก็คือ 250 ล้านบาทนะคะ แต่ถ้าอายุนะคะตั้งแต่ 16 ปีขึ้นไป คุณสามารถสร้างความคุ้มครองด้วยแผนคุ้มครองตลอดชีพ 99/99 พรีเมียร์แผนนี้นะคะ สูงสุดที่ทุนประกัน 500 ล้านบาทค่ะอธิบายเรื่องการคำนวณภาษีมรดกให้เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ แต่ว่ากิ๊กเคยอธิบายไปแล้วในคลิปเต็มๆนะคะ ในคลิป Legacy นะคะ ตัวที่บอกว่าภาษีมรดกอะค่ะ ถ้าเป็นลูกนะคะ ลูกสายตรงเลยก็คือเสีย 5% นะคะที่ยกตัวอย่างว่าถ้าเป็นคุณเป็นคุณผู้ชายนะคะ เป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะอาสร้างมีมรดกไว้นะคะ มีมรดกไว้ส่งต่อให้ลูกหลานในวันที่คุณจากไปคุณทำพินัยกรรมอะไรเรียบร้อยแล้ว ถ้าคุณมีมูลค่านะคะสินทรัพย์นะคะ หรือมรดกคุณคิดแล้วก็ประมาณ 200 ล้านบาทนะคะ แน่นอนค่ะ 100 ล้านบาทแรกนะคะ ไม่ต้องเสียภาษี และส่วนที่เกิน 100 ล้านบาทล่ะ ส่วนที่เกิน 100 ล้านบาท ในเคสนี้ยกตัวอย่างว่ามีสินทรัพย์ 200 ล้านบาทหัก 100 ล้านบาทแรกก็จะเหลืออีก 100 ล้านบาทนะคะ ตัว 100 ล้านบาทเนี่ยค่ะไปคูณ 5% คืออัตราภาษีมรดกนะคะ ก็จะได้อยู่ที่ 5 ล้านบาทนะคะ แน่นอนค่ะลูกหลานของคนที่จะรับมรดกค่ะ ก็ต้องหาเงินจำนวนนี้นะคะ 5 ล้านบาทมาจ่ายภาษีที่เรียกว่าภาษีมรดกค่ะ และนะคะ อย่างที่เคยบอกไปว่าสินทรัพย์ที่ส่วนใหญ่ที่เรามีกันนะคะ ก็จะเป็นพวกอสังหาริมทรัพย์เป็นส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นโรงงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน ไม่ว่าจะเป็นที่ดินแน่นอนค่ะว่าสภาพคล่องในการขายนะคะ เพื่อเอาเงินมาจ่ายภาษีตรงนี้ก็ย่อมเป็นไปได้ยากนะคะ เพราะฉะนั้นการทำประกันในรูปแบบที่เรียกว่านะคะมรดกให้คนข้างหลังนับว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ ที่หลาย ๆ ครอบครัวเริ่มมองเห็นความสำคัญของตรงนี้นะคะ เมื่อก่อนนะคะ เราอาจจะมองว่าทุนประกันประมาณล้าน2ล้านก็น่าจะมากเกินพอแล้ว แต่ในยุคสมัยปัจจุบันนี้นะคะ มีลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ สอบถามกันเข้ามาเกี่ยวข้องกับการทำทุนประกันชีวิตที่สูงมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลัก10ล้านนะคะ หลาย ๆ 10 ล้าน หรือแม้กระทั่งหลักร้อยล้านบาทนะคะ ด้วยเขาเล็งเห็นความสำคัญของการทำประกันเพื่อคุ้มครอง เรื่องมรดกและส่งต่อความมั่งคั่งจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ ด้วยการทำประกันที่เรียกว่า Legacy นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Legacy 99/10 99/5 หรือว่าแบบคุ้มครองตลอดชีพ 99/99 ตัวพรีเมียร์ตัวใหม่ล่าสุดจากเมืองไทยประกันชีวิตแผนนี้ค่ะ และต่อไปนะคะเราไปดูคลิปเป็นสรุปเบี้ยประกันให้นะคะเรามาเริ่มนะคะ ยกตัวอย่างเบี้ยประกันของแผนความคุ้มครองตลอดชีพ 99/99 ตัวพรีเมียร์นะคะ จากเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ เริ่มต้นแผนแรกสร้างทุนประกันที่ 10 ล้านบาทค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะคะ เบี้ยตามอายุดังต่อไปนี้ค่ะ ยกตัวอย่างก่อนเลยนะคะ ทุนประกัน 10 ล้านบาทค่ะ ถ้าเป็นอายุนะคะ 1 ปี เพศชายเบี้ยประกันปีละ 95,000 บาทนะคะ เพศหญิงเบี้ยประกันปีละ 77,000 บาทค่ะ และอายุ 35 ปี เพศชายเบี้ยประกันปีละ 145,400 บาท เพศหญิงเบี้ยประกันปีละ 145,400 บาท อายุ 45 ปี เพศชายเบี้ยประกันปีละ 172,300 บาท เท่ากับเพศหญิงที่เบี้ยประกัน 172,300 บาทนะคะ อายุ 55 ปี เพศชายเบี้ยประกันปีละ 231,800 บาท เพศหญิงเบี้ยประกันปีละ 211,600 บาท อายุ 65 ปี เพศชายเบี้ยประกันปีละ 616,600 บาท เพศหญิงเบี้ยประกันปีละ 515,900 บาท อายุ 75 ปี เป็นปีสุดท้ายที่สามารถทำแบบนี้ได้ค่ะ เพศชายเบี้ยประกัน 1,133,500 บาท และเพศหญิงเบี้ยประกัน 959,800 บาทค่ะแผนคุ้มครองตลอดชีพ 99/99 พรีเมียร์จากเมืองไทยประกันชีวิต สร้างทุนประกันที่ 20 ล้านบาท เรามาดูตัวอย่างเบี้ยประกันกันเลยค่ะ อายุ 1 ปีนะคะ ผู้ชายเบี้ยประกันปีละ 190,000 บาท เพศผู้หญิงนะคะ เบี้ยประกันปีละ 154,000 บาทค่ะ อายุ 35 ปี เพศชายเบี้ยประกันปีละ 290,800 บาท เพศหญิงเบี้ยประกันปีละ 290,800 บาทเท่ากันค่ะ และอายุ 45 นะคะ เพศชายเบี้ยประกันปีละ 344,600 บาท เท่ากับเบี้ยประกันของเพศหญิง 344,600 บาทค่ะ อายุ 55 ปีนะคะ เพศชายเบี้ยประกันปีละ 463,600 บาทค่ะ เพศหญิงเบี้ยประกันปีละ 423,200 บาทค่ะ อายุ 65 ปี เพศชายเบี้ยประกันปีละ 1,233,200 บาท เพศหญิงเบี้ยประกันปีละ 131,800 บาท และอายุ 75 ปี อายุสุดท้ายที่สามารถสมัครทำแผนประกันแผนนี้ได้นะคะ เพศชายเบี้ยประกัน 2,267,000 บาท เพศหญิงเบี้ยประกัน 1,919,600 บาทค่ะ และเรามาต่อกันที่ทุนประกัน 50 ล้านบาทนะคะสำหรับแผนคุ้มครองตลอดชีพ 99/99 พรีเมียร์จากเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ อายุ 1 ปีค่ะ เพศชายเบี้ยประกัน 450,000 บาทค่ะ เพศหญิงเบี้ยประกัน 664,500 บาท อายุ 35 ปี เพศชายเบี้ยประกันปีละ 689,000 บาท เท่ากับเพศหญิงที่ 689,000 บาท อายุ 45 ปี เพศชายและเพศหญิงเท่ากันค่ะ เบี้ยประกันอยู่ที่ 816,500 บาทค่ะ มาต่อกันที่อายุ 55 ปี เพศชายเบี้ยประกันอยู่ที่ 1,098,000 บาท เพศหญิงเบี้ยประกันอยู่ที่ 1,200,000 บาท อายุ 65 ปี เพศชายเบี้ยประกัน 2,921,000 บาท และเพศหญิงเบี้ยประกัน 2,443,500 บาท อายุ 75 ปี อายุสุดท้ายที่สามารถสมัครทำได้ค่ะ เพศชายเบี้ยประกันปีละ 5,369,500 บาท เพศหญิงเบี้ยประกันปีละ 4,546,500 บาทค่ะ เรามาดูค่ะว่าตัวอย่างทุนประกัน 100 ล้านบาท เบี้ยประกันเป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มต้นที่อายุ 1 ปี เพศชายเบี้ยประกันปีละ 900,000 บาท เพศหญิงเบี้ยประกันปีละ 729,000 บาท อายุ 35 ปี เพศชายเบี้ยประกัน 1,378,000 บาท เท่ากับเพศหญิงเลยนะคะที่ 1,378,000 บาทนะคะ ช่วงอายุต่อมาอายุ 45 ปี เท่ากันทั้งเพศหญิงและเพศชายค่ะ เบี้ยประกันปีละ 1,633,000 บาทนะคะ เท่ากันทั้งผู้หญิงผู้ชาย อายุ 55 ปีค่ะ เบี้ยประกันเพศชาย เบี้ยประกันปีละ 2,196,000 บาทนะคะ เพศหญิงเบี้ยประกันปีละ 2,400,000 บาทค่ะ อายุ 65 ปี เพศชายเบี้ยประกันปีละ 5,842,000 บาท และเพศหญิงเบี้ยประกันปีละ 4,887,000 บาท อายุ 75 ปี อายุสุดท้ายที่สามารถสมัครทำได้ ถ้าต้องการสร้างทุนประกัน 100 ล้านบาท เพศชายชำระเบี้ยประกันปีละ 10,739,000 บาทค่ะ และเพศหญิงเบี้ยประกันปีละ 9,093,000 บาทค่ะ และกลับมาตรงนี้ค่ะ หลังจากที่คุณรับชมสรุปเบี้ยประกันไปแล้วนะคะ หากมีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมใดๆนะคะ หรือมีข้อแนะนำกิ๊กนะคะ ก็สามารถ add ไลน์นะคะ ขึ้น QR code ให้ด้านข้างนี้สแกน QR code @ประกัน-ลาเวนเดอร์หรือว่า search หาประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ได้ทุกช่องทางเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะกิ๊กหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าคลิปที่กิ๊กสรุปมาจะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้ และวันนี้นะคะกิ๊กจบท้ายคลิปขอลาไปก่อนค่ะ ให้ประกันเป็นเรื่องง่ายๆ ที่ทุกคนเข้าใจได้ประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ วันนี้สวัสดีค่ะ